สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามมาอยู่ 799 ทำนายทายทักรวมทั้งท่านสมาชิกใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของมาอยู่ 799 นะคะ ขอบอกท่านสมาชิกใหม่นะคะ ว่ามาอยู่ 799 ได้ทำนายดวงชะตาหลายรูปแบบนะคะ 12 นักษัตรก็จะทำนายให้นะคะ ในลักษณะของคาดการณ์ปี นะ 12 ราศีก็ทำนายให้แล้วนะคะ สำหรับคาดการณ์ปีงานเงิน นะความรักโชคลาภในดวงทั่วไป นะคะ และคราวนี้เราจะมาดูคาดการณ์ความรักล้วนๆนะคะอันนี้เจาะความรักนะคะ เราจะไม่พูดถึงงานเงินนะ เพราะว่าทำให้แล้วคาดการณ์ปี 2568 12 ราศีไปดูได้ ใครหาไม่เจอก็ถามมาได้นะคะ แล้วก็จะทำทั่วไป 12 นักษัตรให้อยู่นะแล้วเราทำคลิปของคาดการณ์ความรักก่อนนะ สำหรับคราวนี้เราจะมาทำคาดการณ์ความรักของชาวราศีมังกรนะมาดูซิว่าแนวโน้มปีหน้าเนี่ย 2568 เนี่ย ความรักจะเป็นอย่างไร นะคะสำหรับชาวมังกร อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดดูเป็นแนวทาง นะคะเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมเปลี่ยนสถานการณ์ก็เปลี่ยน นะคะ มันเป็นการทำนายระยะยาว เพราะนั้นมันอาจจะมีแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงนะเราจะมีการทำนายเป็นรายเดือนให้อีกอยู่นะคะ มาพฤติกรรมเปลี่ยนก็คือเราอาจจะไปทำในสิ่งที่มันเกิดขึ้นคิดว่ามันจะเป็นปัญหาเราก็ไปทำลบล้างมันโดยการที่ปรับเปลี่ยนตัวเองนี่แหละ ทานศีลภาวนานะคะ ทำให้ตัวเองมีความสุข นะเป็นความเชื่อนะคะเพื่อให้ความรักชีวิตครอบครัว เดินต่อไปได้ นะบางคนก็ประคับประคองกันไปให้ถึงที่สุด นะชาวมังกรสำหรับมายู799คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมถึง15กุมภาพันธ์ ราศีนี้จะเป็นธาตุดินนะคะ เราจะมาดูคนที่มีครอบครัว หรือแต่งงานแล้วนี่อยู่ด้วยกันมีครอบครัว หรือคนที่คบกันอยู่เป็นแฟนกันเนี่ย นะคะ แล้วก็มาดูคนที่เป็นโสดดูซิว่าจะมีความรักเกิดขึ้นไหมในปีหน้านี้คาดการณ์ นะคะ อย่าเคร่งเครียดนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะ ดูสนุกสนุกเพลิดเพลินไปก็ได้ค่ะไม่ต้องเคร่งเครียดเรารู้ว่าปัญหามันจะเกิดแล้วก็ ปรับเปลี่ยนแก้ไขทานศีลภาวนานะ ชาวมังกรในปีหน้าเนี่ย ในสถานการณ์เนี่ยนะบอกได้เลยนะคะ มันเป็นสถานการณ์ของทางเลือก นะ จิตใจโลเลเหมือนกันนะมีทางเลือก แล้วการสับสนวุ่นวายในความรู้สึก นะแต่ก็ยังประคับประคองความรักไป นะให้ได้ ให้ถึงที่สุด นะ ในช่วงครึ่งปีแรกมีโอกาสพบรักนะ โดยเฉพาะคนโสด ในครึ่งปีแรกเนี่ยนะถ้ามองดูสถานการณ์ของคนที่มีครอบครัวเนี่ยนะ ค่อนข้างจะ มันเหมือนกับว่า มีทางเลือกหรือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย จะพยายามประคับประคองไป ให้ได้นะคะ บางคู่อาจจะเจอปัญหารักสามเศร้าแน่นอนในช่วงกุมภาเนี่ย นะหรือคนที่มีหรือคนที่คบกันด้วยใจโลเลหวั่นไหวในช่วงมีนานะ เนี่ย แต่มันตัดกันไม่ขาดนะคนที่คบกันเนี่ยนะยังตัดกันไม่ได้ถึงแม้ว่าจะเหมือนกับการโดนหลอกหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดพลาดก็ตาม นะคะ เนี่ย แน่นอนครึ่งปีแรกมี อาจจะพบเจอในลักษณะที่แบบว่า มันเป็นความรู้สึกที่มันเป็นทางเลือก นะหวั่นไหวใจโลเล โดยเฉพาะคนที่เป็นโสดระมัดระวังมากๆเลยกับการที่จะต้องไป กลายเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวเป็นปัญหารักสามเศร้าหรือไปเป็นคือ ถลำเข้าไปเป็นมือที่สามโดยที่แบบ ไม่คาดคิดหรือ โดนหลอกในลักษณะที่แบบว่า พบเจอความรักเข้ามาโดยที่ไม่คิดว่าจะไปเจอคนที่มีครอบครัวว่างั้นนะประมาณนั้นนะ ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยนะปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะของชาวมังกรไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามนะไม่ว่าคนเป็นที่ครอบครัวคนที่คบกันอยู่หรือรวมทั้งคนที่เป็นโสดเนี่ย มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ที่ดีในช่วง มันจะเริ่มดีขึ้นในช่วงมิถุนากรกฎานะ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือพบรักก็จะเจอในช่วงกรกฎามิถุนากรกฎานะคนโสดเนี่ย นะคะ นะ บางท่านเจอไม้ที่ใจดีนะ อาจจะเกิดขึ้นในช่วง เดือนนี้ก็ได้พฤศจิกาธันวานี่แน่นอนมันเริ่มมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวาสำหรับคนโสด นะคะสำหรับคนโสดหรือคนที่คบกันเนี่ยมีโอกาสได้แต่งงานหรือมีโอกาสได้ เปิดใจ พาไปพบครอบครัวนะ ประมาณนั้นนะสำหรับครึ่งปีหลังเนี่ย เปิดตัว ไม่ว่าจะเป็นม่ายโสดนี่แหละอาจจะพาไปพบครอบครัวเนี่ยนะมีความรักเกิดขึ้นมีเพื่อนเข้ามาทำความรู้จักนะคนโสด นะคะ หรือคนที่คบกันก็ตามเนี่ยนะมันทำให้จิตใจหวั่นไหวเพราะว่ามันมีบุคคลอื่นเข้ามานะ ต้องควบคุมนะต้องดูแบบ เราต้องรู้ตัวว่าเรามีคนรักแล้วอะไรประมาณนี้นะอย่าหวั่นไหวกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นถ้ายังรักกันอยู่นะคะ จริงๆแล้วยังรักกันมากเลยนะคะสำหรับคนที่คบกันเนี่ย บอกได้เลยสถานการณ์ปีหน้าในชาว ในปี 2568 เนี่ยบอกได้เลยชาวราศีมังกรจะเป็นต่อกับคนรัก คุณจะมีอิทธิพลเหนือคนรักในลักษณะที่แบบว่า เขาจะเหนื่อยกับชาวมังกร <laughs> มากกว่าที่ชาวมังกรจะไปเหนื่อยกับคนรักเพราะชาวมังกรนี่จะเป็นคนที่แบบ สบายๆอะไรก็ได้นะ ปัญหาที่มันเกิดก็ขออยู่คนเดียวฉันทำอะไรฉันทำได้ฉันอยู่คนเดียวได้สบายๆประมาณนั้นนะคะสำหรับชาวมังกร สถานการณ์ของความรักเนี่ย นะคะ มีโอกาสดีอยู่นะคะในความสัมพันธ์ต่อไปอนาคต หรือปัญหาที่มันเกิดนะมันมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันนะมันมีโอกาสเริ่มต้นใหม่หรือมีโอกาสปรับความเข้าใจสำหรับคนที่มีปัญหาโดยเฉพาะปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ถ้ามองเรื่องของความรักนะ คนที่มี ครอบครัวหรือคนที่คบกันเนี่ยปัญหาอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือน เมษาพฤษภาเนี่ย นะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ มีทางเลือก จิตใจโลเลมกรากุมภามีนาเนี่ย นะคะ แต่มิถุนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความรักที่ยังปรับความเข้าใจหรือมีอะไรดีๆต่อกันอยู่ ถ้ามีปัญหาก็มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันในช่วงครึ่งปีหลัง กรกฎาสิงหา ตุลาพฤศจิกาธันวานะถือว่าเป็นความรักที่ดีอยู่นะถึงแม้จะมีปัญหาหนักๆแต่อย่างไรก็ตามเราจะมีการทำนายรายเดือนให้อยู่นะคะ มีการทำนายรายเดือนให้อยู่ แต่ที่แน่ๆนะมีต้องระมัดระวังมือที่3เข้ามาหรือตัวคุณเองอาจจะกลายเป็นมือที่3ในช่วงครึ่งปีแรก นะคะแล้วก็ จิตใจหวั่นไหวโลเล ประมาณนั้นนะคะ แต่ถือว่า นะ แต่ถือว่ายังมีโอกาสดีต่อกันนะคนที่มีครอบครัวมีโอกาสที่จะต้องประคับประคองไปอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นอะไรที่มันยังสับสนวุ่นวายใจสถานการณ์ที่มันมีทางเลือกไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตนี่แหละ อยากจะหมดเวรหมดกรรมนะ ส่วนคนที่คบกันหรือเป็นแฟนกันเนี่ยหวั่นไหวกับบุคคลอื่นเข้ามาในจิตใจโลเลหรือไปเกี่ยวข้องหรือเป็นคบกันในลักษณะที่แบบว่าคนที่มีครอบครัวนะหรือมีการหลอกลวงกันเนี่ยนะคะแต่ก็ตัดกันไม่ขาด นะคะส่วนคนที่เป็นโสดเนี่ยของชาวมังกรระมัดระวังให้ดีๆกับการตกเป็นมือที่3นะคะ ตกเป็นมือที่3นะคะ นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังมีโอกาสเปิดตัวไม่ว่าจะ คนที่คบกันนี่มีโอกาสเปิดตัวหรือมีโอกาสได้แต่งงาน นะคะ แล้วก็คนที่เป็นโสดมีโอกาสได้พบรักในช่วงครึ่งปีหลังนะ ดูทำนายความรักเนี่ยมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะคะเพราะนั้น ทำนายให้แบบเป็นคาดการณ์นะ เป็นคาดการณ์เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อที่จะรู้แนวทาง นะอะไรจะเกิด นะจริงๆแล้วชาวมังกรเนี่ยเป็นดวงชะตาที่เหนือกว่าคนรักนะคะบอกได้เลยคุณจะเป็นต่อเพราะว่าเขาอยากเขารักเขาอยากครอบครอง นะคะ แต่เขาทำให้เขาต้องเหนื่อยกับชาวมังกรไม่น้อยเลยนะคะคนรักเนี่ย ทำให้เขาต้องเหนื่อยกว่า ทำให้คนรักเนี่ยคนที่เข้าหามังกรเนี่ย อาจจะเหนื่อยกับชาวมังกรหน่อย นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าชาวมังกรนี่ไม่ค่อยจะ มากมายกับความรักเท่าไหร่นะ รักก็รักไม่รักก็ไม่เป็นไร เลิกก็เลิก ประมาณนั้นนะชาวมังกร นะคะ สำหรับเดือนที่มีปัญหาขอบอกคนที่ มีครอบครัวแล้วก็คนที่คบกัน มันจะเริ่มมีปัญหาตั้งแต่เดือนมกราคมกุมภามีนาเมษา คำว่าปัญหานี่หมายความว่าอาจจะเป็นจิตใจโลเลหรือความหวั่นไหว มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภา นะคะ พฤษภานี่จะหนักหน่อย นอกนั้นก็เป็นปัญหาความรักปกตินะคะ เดี๋ยวจะดูเป็นรายเดือนให้อีกอยู่นะคะส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยอาจจะมีอาจจะดีหน่อยนะอาจจะเป็นครึ่งปีหลังนี้ก็ได้หรือครึ่งปีหลังหน้าเป็นการเริ่มต้นอะไรที่ดีมีความสุข นะคะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโสดพบรักแน่นอน นะพบรักใน ครึ่งปีหลังหรือเนี่ยอาจจะถึงไวๆนี่ก็ได้เนี่ยอาจจะเจอมาตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวานี่แหละเจอมิตรภาพที่ดีหรือเริ่มมาตั้งแต่กรกฎาละ นะบางท่านอาจจะเจอพบรักหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่หรือแต่งงานใหม่หรือพบกับความรักใหม่ในเรื่องในเดือนกรกฎา นะคะ คนโสดอาจจะเจอม่ายที่ใจดีและมีฐานะ นะคะ สำหรับสถานการณ์ นะคะ ก็คงจะประมาณนี้นะ สรุปให้สำหรับทำคิดสั้นๆนะคะสำหรับความรักเนี่ยของชาวมังกรเนี่ย ในดวงคาดการณ์ปี 2568 สถานการณ์ความรักในชาวมังกรเป็นต่อคนรักนะคนรักจะเหนื่อยกับชาวมังกรเหนื่อยทุกรูปแบบ <laughs> เหนื่อยลักษณะอยากครอบครองชาวมังกรเหนื่อยลักษณะของปัญหารักสามเศร้าหรือปัญหาจิตใจโลเลเข้ามานะคะ มีโอกาสเริ่มต้นที่ดีต่อกันอยู่นะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาก็ตาม นะคะตั้งแต่มกราคมกุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะ มันเป็นความรู้สึกจิตใจโลเลนะคะ พฤษภาเนี่ยบางท่านอาจจะหมดรักกันแบบเหมือนแบบไม่โรแมนติกเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันเนี่ยจิตใจโลเล หรือสับสนในความรัก นะหรือไปเกี่ยวข้องกับความรักที่ผิดพลาดหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตความรักครอบครัว นะคะ ส่วนครึ่งปีหลังเนี่ยชาวมังกรที่เป็นโสดมีโอกาสพบรักความรักดีนะในช่วงครึ่งปีหลังไม่ว่าจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีครอบครัว นะคะบางท่านเป็นโสดไม้เนี่ยก็จะเจอ อาจจะเจอไม้ด้วยกันด้วยซ้ำไปแต่สิ่งที่ระมัดระวังก็คืออาจจะไป คบกับคนที่มีครอบครัวหรือตกเป็นมือที่3นะคะ แต่อย่างไรก็ตามมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีนะคะในปีหน้าถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันอยู่บ้างสำหรับชาวมังกร จะหนักหน่อยกับคนที่มีครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของการอยากจะหมดเวรหมดกรรม มันเป็นการสับสนในความรู้สึก แต่ก็ยังไม่ไปไหนยังประคับประคองความรักครอบครัวไปอยู่ คนที่คบกันก็เหมือนกันจิตใจโลเลแต่ก็ตัดกันไม่ขาดในปีหน้าเนี่ย ยังไงก็ต้องคบกันไปถึงแม้ว่าจะคบกับคนถึงแม้ว่าจะคบกับในลักษณะที่ความรักที่ผิดก็ตามในบางคู่ นะทำให้จิตใจโลเลหรือมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องหรือตกเป็นมือที่สาม ส่วนคนโสดต้องระมัดระวังความโสดของคุณนะ ความมีเสน่ห์ของชาวมังกรเนี่ยนะจะเป็นมือที่สามได้ นะสำหรับคนโสดนะ แต่ว่ามันก็ยัง คือ มันก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ มันก็ยังมีปัญหาอยู่คนโสดเนี่ยมีโอกาสเจอพบรักแน่นอนในครึ่งปีหลังเนี่ยชาวมังกรที่เป็นโสดนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลสรุปเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะใดก็ตามคนที่มีครอบครัวคนที่คบกันรวมทั้งคนที่เป็นโสดเนี่ยมีโอกาสเริ่มต้นที่ดีในเรื่องของความรัก นะคะ ในปีหน้าเนี่ยความรักปัญหามันอาจจะ ไม่หนัก ในที่นี้ก็คือมันเป็นต่อเนื่องกันมาแล้วแล้วก็อยู่ในระหว่างการตัดสินใจ นะคะแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน นะคะสำหรับการทำนายความรักก็คงประมาณนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยภาพรวมนะคะอย่าเคร่งเครียดนะ ดูเป็นแนวดู เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะมีโอกาสก็ชวนกันไปทำบุญ นะทานศีลภาวนาเป็นความเชื่อให้ความรักชีวิตมีความสุข นะถึงว่าคุณจะคบกันในสถานะไหนก็ตามแต่ถ้าคุณอยู่ด้วยกันแล้วคุณมีความสุข นะคุณอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขมากที่สุดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่อยู่แล้วเรามีความสุขเราอยู่เราทำ นะถึงเวลามีปัญหาก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เราสกัดมันไว้ด้วยการทานศีลภาวนานี่แหละค่ะนะคะ นะคะ อยู่ที่ตัวเรานะคะ ชีวิตความรักครอบครัวจะประคับประคองไปมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่ตัวเรา นะคะ ก็คงประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ